สวัสดีครับ PAPA NOOK นะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ ก็ยังพูดถึงเรื่องของ โฟร์ คิง อยู่นะ ก็ยังไม่ไปไหนอย่างอย่าง อี พี ที่แล้วเนี่ย เราพูดถึงเรื่องของการ React อ่า อ่าตัวอย่างหนังนะครับ หนังเรื่อง โฟร์ คิง นะครับ ก็จะแบ่งเป็น ทีมนะ ผมขอเรียกว่าเป็นทีมแล้วกันนะครับ ทีมแรกนะครับ ขอแนะนำก็คือทีมอินทระนั่นเองนะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าอินนั่นเองนะครับ
ทำไมเรียนอินวะ
นักแสดงที่เปิดตัวแล้วก็ที่เราเห็นในสื่อโฆษณาต่างๆ ตอนนี้ก็มีทั้งหมด สาม ท่านนะครับ ก็คือคุณ ดาอินนะครับ แสดงโดยเป้อารักษ์นะครับ บิลลี่อิน ก็คือคุณจ๋ายไทยทศมิตรนะครับ แล้วก็ลูแปงอินนะครับ แสดงโดยคุณภูมิรังสีธนานนท์นะครับ มามา นี่คือฝั่งอินทระนะครับสำหรับนักแสดงที่เปิดตัวไปแล้วนะครับ อ่าต่อไปนะครับก็เป็นฝั่งของ ประชาชน ประชาชื่นนั่นเองนะครับ ส่วนที่เปลี่ยนเป็นประชาชนนั่นก็เป็นเพราะว่า เขาเรียกว่าเจ้าของสถาบันเดิมเขาเปลี่ยนชื่อจาก เทคโนประชาชื่นเป็นอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ยังคงทำการเปิดการเรียนการสอนอยู่แต่ใช้ชื่ออื่นนะครับ ก็กลัว มีผลกระทบกับโรงเรียนปัจจุบันนะครับ ก็เลย ปรึกษากับทางทีมงานผู้จัดต่างๆ ก็สรุปกันมาว่าใช้ชื่อคำว่าประชาชนชนนี่ก็น่าจะมาจาก ชลประทานนะครับ เพราะว่าทางโรงเรียนก็อยู่ติดกับคลองชลประทานประมาณนี้นะครับ มา นักแสดงคนแรกนะครับ โอประชาชนนะครับ นักแสดงที่แสดงนำก็คือคุณบอมณัฐกิจจริตนะครับ คุณมดประชาชนนะครับ นำแสดงโดยคุณโจ๊กอัครินทร์
แล้วมึงอะทำไมมาเรียนชน
ไอ้สัตว์ กูถามมึงก่อนนะ
บูรณพลท่านแรกก็คือคุณเอกบูรณพลนะครับ นักแสดงนำก็คือคุณทูศิราชนั่นเองนะฮะอืม ก็ฝั่งบูรณพลตอนนี้ก็เปิดตัวมาแค่คนเดียวอยู่นะครับอืม
ตรงท่ารถบุรณพลอยู่เต็มไปหมดเลยอะ
มากับผู้หญิงพวกแม่งไม่ทำหรอก
รีบรับ รีบกลับ รีบซ้ำอะผ่านทางง่ายไปปะเพื่อน
ที่เซอร์ไพรส์ผมมากก็คืออ่าเนี่ยครับคุณญาติ ญาติเด็กบ้านนะครับเออเด็กบ้านญาติเด็กบ้านนำแสดงโดยคุณบิ๊กดีเจอราร์ด อืมอ่าสถาบันสุดท้ายที่ยังไม่เปิดตัวแล้วก็มีแฟนๆรอ การเปิดตัวค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือฝั่งของทีมกนกนั่นเอง แต่ผมว่าก็บางคนถ้าเป็นแฟนคลับจริงๆของเรื่อง โฟร์ คิง ก็คงพอจะเดาได้ว่า มีใครกันมั่งนะครับ
เฮ้ยกระโดดเลย
ก็ ใครรู้ว่าเป็นใครอ่ารูปนี้เลยก็ลองคอมเมนต์มาดูนะ กำลังจะออกละเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าตัวอย่างหนังที่สองอ่าตัวอย่างหนังที่สองออกมา มาเดี๋ยวผมก็จะมา react แล้วก็จะมาพูดคุยกันต่อนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
แจ้งวิภาวดีขณะนี้มีเหตุสองศูนย์ศูนย์
ทำไมเรียนอินวะ
แล้วมึงอะทำไมมาเรียนชน
ไอ้สัส กูถามมึงก่อนนะ
ตรงท่ารถบุรณพลอยู่เต็มไปหมดเลยอะ
มากับผู้หญิงพวกแม่งไม่ทำหรอก
รีบรับ รีบกลับ รีบซ้ำอะผ่านทางง่ายไปปะเพื่อน
ดูสภาพของพวกมึงตอนนี้ ไม่ต่างอะไรกับหมา คอยแต่วิ่งไล่กัดคนอื่น
รู้ครับพ่อว่าผมมันเหี้ยผมมันเลวชีวิตผมมันก็ได้แค่นี้แหละครับพ่อ